เครื่องบินเล็กกำลังจะขึ้นนะคะ พามาชม เครื่องบินเล็ก อีกครั้งหนึ่งวันนี้ ตรงนี้เป็นสถานีจอดเติมน้ำมันนะคะ มาดูกันว่ามันจะขึ้นยังไง นะคะ เอ่อต้องวอร์มเครื่องก่อนนะคะ วอร์มเครื่องก่อน